สวัสดีครับ วันนี้ลองรีวิวก็จะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างไดร์เป่าผม ของ Dyson กับไดร์เป่าผม Mi ในสไตล์ไดร์เป่าผมไร้ใบพัดทั้งคู่นะครับผม เรามาเริ่มดูจากตัวภายนอกก่อนนะครับ รูปทรงเนี่ยหน้าตาก็จะคล้ายๆกันเนาะแต่เอกลักษณ์ของ Dyson คือ อ่ารูตรงกลางเนี่ยเขาจะทะลุได้นะครับ ตรงนี้จะมองทะลุได้เลยอ่าส่วนตัวของเสี่ยวมี่นะครับเขาจะเป็นรูตันนะครับ แต่จริงๆรูตันเนี่ยเหมือนเขาทำเพื่อไม่ให้มันเหมือนกับ Dyson มากจนเกินไปเท่านั้นเอง แต่โดยรวมเนี่ยวิธีระบบการทำงานของเขาก็คือยังดูดลมจากข้างล่างขึ้นไปเป็นมอเตอร์แนวตั้งนะครับ แล้วออกจากรูเล็ก ๆ ตรงนี้ อ่า เหมือนกันเลยครับ วิธีการทำมันก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ ถ้าลองเปรียบเทียบดูนี่ของ Dyson นะครับ สเปคของ Dyson เนี่ยกำลังไฟเขาอยู่ที่ พันหกร้อย วัตต์ แต่ของ Mi เนี่ยอยู่ที่ พันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ส่วนตัวตะแกรงที่ไว้เก็บฝุ่นเนี่ยฮะหรือว่าดักฝุ่นเนี่ยเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าไปที่ตัวมอเตอร์เนี่ยเขาจะเป็นตะแกรงถี่แต่ใช้วิธีการ บิด แล้วมันจะคลายเราออกมาอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือใช้มาระยะหนึ่งแล้ว อันนี้ยืมของคนรู้จักมานะครับ ส่วนตัวผมก็เคยใช้อยู่แต่แบบครั้งสองครั้งเท่านั้นเอง ตัวนี้ก็คือฝุ่นค่อนข้างที่จะหนาแน่นอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็ได้ทำความสะอาดเช็ดออกไปแล้วบางส่วน อันเนี้ยเวลาปิดเขาต้องให้มันตรงล็อกฮะ แล้วถึงจะบิดปิด แต่ของเสี่ยวมี่เนี่ยเขาจะง่ายกว่าตรงที่ว่าเขาเป็นแม่เหล็กเลย เป็นแม่เหล็กแรงสูงเลยนี่ฮะ มันจะง่ายกว่า คือไม่จำเป็นต้องตรงล็อก ยังไงมันก็มันก็เข้าล็อกได้ของมันอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของตัวสายไฟนะครับ ของ Mi เนี่ยเขายาวอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตร ของ Dyson อยู่ที่ประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับ ก็ถือว่ายาวกว่าระดับหนึ่งพอสมควรเนาะ แล้วก็ ข้อต่อตรงเนี้ยของ Dyson ทำได้ดีกว่า เขาใช้เป็นสปริงแบบหางปลาอย่างนี้นะฮะเนี่ยมันรองรับแรงยืดหยุ่นได้ดีกว่าทำให้โอกาสสายอย่างเงี้ยจะขาดได้ยากกว่า ซึ่งถ้าเป็นของ Mi เนี่ย มันจะ ตรงเกินไปฮะเวลาดัดไปมากๆเนี่ย ตรงเนี้ยมีโอกาสปริได้ในอนาคตนั่นเอง ส่วน body และตัววัสดุทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบพลาสติก เอ บี เอส เหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ของตัว Dyson เนี่ยจะให้ texture ออกแนวหนืดๆด้านๆแบบหนืดๆหน่อยนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนหุ้ม rubber หน่อยๆ ให้มันดูแบบมีความหนืดเพื่อเวลาจับแล้ว กระชับมือนั่นเอง ส่วนตัวเสี่ยวมี่นะครับเขาจะเป็นเหมือน เอ บี เอส ด้านเลย ก็จะให้ความที่ถ้าเรื่องเคาะเรื่องอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกกองแก๊งไม่ได้แน่นเท่ากับตัว Dyson แต่น้ำหนักที่มีให้เนี่ย แทบไม่ต่างกันเลยครับ ส่วนด้านของ อ่าด้านหน้านะครับ ช่องรูลมออกนะครับ ตรงนี้ถ้าดูดีๆ แทบไม่ต่างกันเลยครับ แต่ถ้าสังเกตด้วยด้วยระยะใกล้ๆจริงเนี่ย รู้สึกเหมือน Dyson อย่างเงี้ยรูเขาจะกว้างกว่าหน่อยนึง แต่ของเสี่ยวมี่รูเขาจะเรียวยาวกว่า แค่นั้นเองฮะ แล้วก็จะมีเป็นแถบแม่เหล็กตรงนี้ เอาไว้ดูดติดกับตัวหัวแปรงนะครับ อ่าแล้วมาดูที่หัวแปรงนะ หัวแปรงของ Dyson เนี่ยผมขอโทษจริงๆนะครับ อันนี้คือ ทางคนรู้จักเนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัด แล้วเขาไม่ได้ส่งมาให้ด้วย แต่ตัว แปรงตัวเนี้ยมันคือของเสี่ยวมี่ตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับ ตัวของเสี่ยวมี่เมื่อใส่ไปปุ๊บ ขอบเนี่ยจะพอดี แต่จะบอกว่า มันสามารถใส่กับ Dyson ได้ครับ มันใส่ด้วยกันได้เลย เป๊ะเลยครับ องศาแม่เหล็กเป๊ะเลยฮะนี่ฮะ แถมลมนะครับ อ่า ออกเหมือนกันเป๊ะเลยครับ เหมือนกันเป๊ะเลย แต่แค่มันจะดูเกยๆกว่าหน่อย เพราะว่าเหมือนตรงเบ้าเนี่ยพลาสติกก็ทำมาเกยมากกว่าของตัวเสี่ยวมี่เนาะ เพราะเสี่ยวมี่เนี่ยตรง body ข้างหน้าเนี่ยก็ทำเป็นแนว slope แต่ของตัว Dyson เนี่ยก็ทำเป็นเป็นตัดมารับกับตรงแม่เหล็กเลย ซึ่งมันจะทำให้ body ตรงเนี้ยเกยขึ้นมาได้อยู่แล้ว นิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องธรรมดาของตัวนี้เนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าในเมื่อตัวแปรงตัวนี้มันใช้ด้วยกันได้ วงรอบแม่เหล็กตัวนี้ฮะสองตัวแทบจะเท่ากันเลย หมายความว่าเราสามารถใช้ stand ที่เป็น stand แม่เหล็กที่ตั้งคว่ำหน้าอย่างเงี้ยของ Dyson กับเสี่ยวมี่ได้เช่นกัน ซึ่งเรียกง่ายๆว่า accessory หลายๆอย่างสามารถใช้ร่วมกันได้ อ่า แล้วก็จะมาดูที่วิธีการใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆเนาะ ตัว Dyson นะครับ ปุ่มกดเขาจะอยู่หลังเครื่องนะครับ แต่ของเสี่ยวมี่จะอยู่ จะอยู่หน้าเครื่องอย่างนี้เนาะ ของตัว Dyson เนี่ยฮะ จะมีที่เป็น อ่าปุ่ม เปิดเปิดกับปิดตรงๆเลยครับ อันนี้คือปุ่มปรับแรงลมนะครับ แรงลมจะมีทั้งหมดสามระดับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนาะ อันนี้ปุ่มอุณหภูมิก็จะมีหนึ่ง สอง สาม การแต่ข้อดีของตัวอ่าเสือไอตัว Dyson เนี่ยนะครับ ถ้าเราเปิดลมร้อนที่เบอร์สามอยู่ เรากำลังดัดผมไดร์ผมอะไรก็แล้ว แต่เรากดปุ่มนี้ค้างระหว่างเป่า ลมร้อนเนี่ยจะถูกตัดเป็นลมเย็นทันทีอัตโนมัติ ซึ่งต่างจากตัวเสี่ยวมี่ที่ไม่มีระบบตรงนี้นะครับ ตรงเสี่ยวมี่เนี่ยคือจะมีแค่ ลมเบอร์หนึ่งกับลมเบอร์สองแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยกดตามสีเลยก็คือสีขาว สีส้ม สีแดง แล้วก็วน loop มาเป็นขาวส้มแดง ขาวก็คือลมธรรมชาติออกลมเย็นๆ ส้มออกออกลมอุ่นๆนะครับ ส่วนแดงเนี่ยจะเป็นลมร้อน ถ้าเราอยากถ้าเราเป่าลมอุ่น เราจะกลับมาเป็นลมเย็น เราก็ต้องกดไปที่ลมร้อนก่อน แล้วก็กดอีกทีหนึ่งให้กลายเป็นลมเย็นหรือสีขาวนั่นเอง ส่วนเรื่องแรงลมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ อ่ะเรื่องการทำงานก่อนนะครับ สังเกตได้ง่ายๆครับ ตัวเสี่ยวมี่จะมีความ delay กว่าประมาณเกือบเกือบหนึ่งหนึ่งประมาณหนึ่งวินะครับ ศูนย์จุดห้า วิหน่อยๆอ่าแต่ Dyson เนี่ยเวลาเปิดปุ๊บเนี่ย แทบไม่ delay เลยครับ เปิดปั๊บติดเลย นี่ฮะ ส่วนเรื่องแรงลมนะครับ อ่า เท่าที่ผมลองนะครับ เดี๋ยวจะลองสอนของตัวตัวของ Dyson ก่อนเนาะ เมื่อเปิดสวิตช์เครื่องปั๊บ อันเนี้ยคือความแรงนะครับ มันจะเป็นหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ไล่ไป อันนี้เป็นอุณหภูมิความร้อนนะครับ จะมีสามระดับ เป็นวนลูป แล้วก็ อันนี้จะเป็น shock wave นะครับ คือช็อคแบบเป็นลมเย็นครับพอกดปั๊บเนี่ยไอ้ไฟเนี้ยจะหายไปเลย แล้วมันจะกลายเป็นลมเย็นออกมาทันที อ่า ส่วนของ Xiaomi นะครับ เปิดเครื่อง ถ้าจะเปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนเป็นตัวลมเนี่ยนะครับอ่าของของตัวเสี่ยวมี่เนี่ยจะมีแค่สองระดับครับหนึ่งกับสอง แค่นี้เลยแล้วก็ถ้าเวลาเราเปิดเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนลมเนี่ยเราต้องกด เปลี่ยนลมเป็นลมส้มนะครับอันนี้คือลมอุ่นกดอีกทีหนึ่งแดงเป็นลมร้อนถ้าจะกลับจะเป็นลมเย็นกดอีกทีนึงครับจะกลับไปเป็นขาว ตัวนี้นะครับแรงลมอ่ะกับแรงปะทะเนี่ยผมจะบอกว่าตัวเสี่ยวมี่แรงกว่านะ ถึงจะแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ก็ตามวัตต์น้อยกว่า Dyson แต่ลมแรงกว่า เพราะอะไรวันนี้ผมไม่แน่ใจด้วยน่าจะเป็นการออกแบบของมอเตอร์ที่เสี่ยวมี่เขาเขาภูมิใจนำเสนอมากว่ามอเตอร์เขาหมุนได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รอบต่อต่อต่อนาทีนะครับ ซึ่งมันมากกว่า Dyson แต่ Dyson เนี่ย ลมเขาเนี่ย เบอร์เบอร์หนึ่งของตัวมี่เนี่ยจะเท่ากับเบอร์สองของ Dyson ส่วนเบอร์สองของ Dyson เนี่ยมันแรงกว่าเบอร์สามของ Dyson อยู่หน่อยเดียว แต่ให้ feeling ที่ไม่ต่างกันนะครับคือ เวลาเป่าเนี่ยมันจะเหมือนเป็นลมปะทะแรงพอสมควรแต่ Dyson เหมือนเขาทำได้ดีกว่าตรงที่ว่าเวลาลมมันปะทะตัวเรานะครับ ลมมันรู้สึกลมมันนุ่มกว่าแต่ของเสี่ยวมี่ลมมันกระแทกกระแทกหน่อย ตรงนี้แหละครับที่อาจจะทำให้ผู้หญิงบางท่านอาจจะไม่พอใจ ที่อาจจะไม่พอใจที่เสี่ยวมี่ว่าลมมันกระแทกไปนิดนึงมันควบคุมลมยากแต่ Dyson ควบคุมลมง่ายกว่า ลมมันปะทะก็จริงแต่มันปะทะแบบนุ่มนวล มันสามารถหักดงหักไดได้ง่ายกว่าแล้วก็น้ำหนักเนี่ยสองตัวเนี่ยพอๆกันนะครับ พอๆกันเลยการจับการแกว่งการโยกอะไรเงี้ย balance ของสองตัวเขาทำออกมาได้ดีมากแต่ถ้าเรื่องของดีไซน์และเอกลักษณ์นะครับผมยกให้ Dyson นะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยชอบของ Dyson มากเลยมันเขาดีไซน์มาได้แบบดูหรูหรามากเลยแล้วก็ตรงกลางเป็นเอกลักษณ์แบบคือฉันไร้ใบพัดจริงๆฉันก็ต้องให้เห็นว่าฉันไม่มีใบพัดเนาะอันเนี้ยก็ใช้เทคนิคเดียวกันคือไม่มีใบพัดแต่จะทำตรงเนี้ยมันให้ตันมาทำไมทั้งๆที่เออมึงทำให้กลวงไปเลยให้มันเหมือนกันไปเลยเงี้ยก็ได้แต่อาจจะเข้าใจว่าอ่าโอเคอาจจะได้แค่แรงบันดาลใจในการผลิตก็ไม่ได้อยากกรอบให้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นแต่โดยรวมนะครับ ถือว่า Dyson เนี่ยมันชนะในทั้งเรื่องดีไซน์เรื่องความนุ่มของลมเรื่องการปรับ อ่าอุณหภูมิการปรับแรงลมต่างๆอ่าเขาทำมาได้ดีกว่า แต่ ถ้าพูดถึงเรื่องการใช้งานทั่วไปสำหรับใครบางคนเนี่ย ผมว่าเสี่ยวมี่ก็ตอบโจทย์มากกว่าเหมือนกันเพราะว่าด้วยราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะครับณปัจจุบันนะครับอาจจะมีโปรนู่นนี่นั่นอาจจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆ แต่เสี่ยวมี่อยู่ที่ประมาณ สี่พัน สี่พันแปดร้อย บาทนะครับไม่เกิน ห้าพัน ราคาช่วงราคาเนี่ยเขาห่างกันเกือบสามเท่าตัว กล่องบรรจุภัณฑ์ทุกอย่างเขาให้มาเหมือนกันเป็นกล่องหนังเหมือนกันแต่ Dyson น่าจะได้อ c เซสซอรี่ที่มากกว่าแต่ของตัวมี่เนี่ยให้มาแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับ โดยรวมเนี่ยถ้าให้ผมเลือกนะสำหรับผมผู้ชายเองนะ ผมเลือก Mi ครับ แต่ถ้าผู้หญิงที่ชอบไดร์ผม เป่าผมทำผมบ่อยๆนู่นนี่นั่น ผมเชียร์เป็น Dyson นะครับ เจ็บแต่จบ แต่ถ้าใครคิดว่า เอ้ย ฉันอยู่หอ อยู่คอนโด เงินเดือนจำกัด มีงบน้อย ผมว่ามองเสี่ยวมี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าไดร์เป่าผมพวกนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่า โอกาสที่เส้นผมเนี่ยมันจะ เข้าไปในเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลย มันจะมักจะมีแค่ละอองฝุ่นนะฮะ ซึ่งสามารถเก็บปัดฝุ่นออกมาได้อยู่แล้วเสมอ ข้อดีตรงนี้มันทำให้ผมไม่เข้าไปที่มอเตอร์ และไม่เกิดการไหม้ที่มอเตอร์ทำให้ไดร์เราอ่ะมันไม่มีกลิ่น นี่คือข้อดี ส่วนในเรื่องผมชี้ฟูเนี่ย ผมลองวันนี้ทั้งสองตัวเลย อ่า ไม่ได้ต่างครับ มันก็ไม่ได้ชี้ฟูเหมือนกัน มันโอเค โอเคกว่าไดร์ตัวเก่าที่เป็นพวกเรือพวกพวกตัว L อะไรอย่างเงี้ย ที่ผมเคย รีวิวมาเมื่อคลิปก่อนนะ พวกนั้นเนี่ยเป่าแล้วผมชี้ฟูหนักมาก แต่ไอเรื่องผมพันกันเนี่ย ผมก็ยังเจอเหมือนกันทั้งคู่แหละ ด้วยจากด้วยว่าผมเป็นผมผู้ชายลากไซเนาะ มันก็จะพันปลายเป็นสังกะตังเป็นเรื่องปกติ แต่กับผู้หญิงเนี่ยผมก็ไม่ได้ลองเนาะ เพราะว่าส่วนตัวก็ ไม่รู้จะให้ใครไปลองนะแบบผมยาวๆอย่างเงี้ย คลิปนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ อ่า ถ้าใครอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมเนี่ย สามารถสอบถามได้ นะครับ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบเป็นข้อๆให้นะครับ แต่โดยรวมนะครับ ถ้างบคุณเหลือ คุณชอบทำผม คุณชอบไดร์ผม Dyson ฮะ เจ็บแต่จบ แต่ถ้าแค่ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงแค่เป่าผมให้แห้ง แล้วก็จบ ไม่ต้องชี้ฟูมาก แรงแป๊บเดียวแห้ง ประหยัดงบ เชียร์เสี่ยวมี่นะครับ เสี่ยวมี่จริงๆ ถ้า search เสี่ยวมี่มักจะไม่เจอหรอกนะ ให้ search คำว่า Dreame นะครับ อ่า Dreame เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เขาทำกับเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็ตัวพวกไดร์เป่าผมพวกนี้นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ